วิธีเอาคนไม่หวังดีออกจากชีวิต คุณรู้ไหม การเอาคนที่ไม่หวังดีกับเราออกจากชีวิต บางครั้งไม่ต้องตีให้ตาย แค่ไม่แคร์ก็ฆ่ามันได้ 1. คนที่ไม่หวังดีกับคุณ ไม่ต้องไปเกรงใจ อย่าคิดแม้แต่จะรักษาไว้ พวกนี้คือตัวถ่วงที่ดึงคุณจมอยู่กับที่ 2. ถ้าใครเอาแต่ดูถูก ใส่ร้ายหรือหักหลัง อย่าเสียเวลาถามว่าทำไม นั่นคือสันดานของเขา ตัดขาดไปเลย อย่าให้โอกาสเจ็บซ้ำสอง 3. คนพวกนี้ไม่มีสิทธิ์ได้อยู่ในวงจรชีวิตของคุณ คุณต้องเด็ดขาดพอที่จะปิดประตูใส่หน้าแล้วโยนกุญแจทิ้งไป 4. เลิกห่วงว่าคนอื่นจะมองยังไง เพราะสุดท้ายไม่มีใครเจ็บแทนคุณได้ และไม่มีใครใช้ชีวิตแทนคุณด้วย 5. จำเอาไว้ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะปล่อยให้งูพิษในคราบเพื่อนมาฉกซ้ำๆ กำจัดทิ้งออกไปให้หมด เลือกตัวเองให้มากกว่าพวกมัน แล้วเดินต่ออย่างสง่างาม โดยไม่เหลียวหลัง